บุรีรัมย์ กินเจ วันแรกคึกคัก แม่ค้าโอดทั้งผักและวัตถุดิบแพงขึ้นเท่าตัว จึงปรับราคาขึ้น 10 บาท เทศกาลกินเจที่บุรีรัมย์วันแรก แม้งดนั่งทานตามมาตรการป้องกันโควิด ยังมีประชาชนมาเข้าคิวซื้อหิ้วกลับบ้านกันอย่างคึกคักเกินคาด ด้านแม่ค้าโอดปีนี้ทั้งผักและวัตถุดิบที่ใช้ประกอบอาหารเจแพงขึ้นเท่าตัว ผลพวงจากน้ำมันราคาพุ่ง และแหล่งเพาะปลูกหลายจังหวัดน้ำท่วม ทำให้ต้นทุนสูงขึ้น จึงต้องปรับราคาขายขึ้นจาก 30 เป็น 40 บรรยากาศเทศกาลกินเจที่ทางเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ร่วมกับชมรมร้านอาหารจังหวัดบุรีรัมย์จัดขึ้นที่บริเวณถนนพิทักษ์ในเขตเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ เพื่อรณรงค์ส่งเสริมให้ประชาชนได้หันมาบริโภคผักผลไม้ และลดการบริโภคเนื้อสัตว์ เนื่องจาก จะเป็นส่วนหนึ่งในการลดการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแล้ว การบริโภคผักผลไม้ยังเป็นผลดีต่อสุขภาพร่างกาย ช่วยให้ปลอดจากโรคภัยต่างๆ ที่เกิดจากการบริโภคอาหารจำพวกเนื้อสัตว์ หรือไขมันอีกด้วยค่ะ ซึ่งบรรยากาศวันแรกก็มีประชาชนเข้าคิวรอซื้ออาหารเจปรุงสำเร็จที่ร้านค้าต่างๆในจังหวัดมาร่วมจำหน่ายในงานมากกว่า 10 ร้าน คึกคักตั้งแต่ในช่วงเช้า ถึงแม้ปีนี้จะงดให้นั่งรับประทานที่หน้าร้านเป็นปีที่ 2 ตามมาตรการป้องกันโควิด-19 แต่ประชาชนก็ยังพากันซื้อใส่ถุงหรือภาชนะที่เตรียมมากลับไปรับประทานที่บ้านกันอย่างคึกคัก โดยงานเทศกาลกินเจจะมีไปจนถึงวันที่ 4 ตุลาคม 2565 นี้ ด้านแม่ค้าขายอาหารเจได้บอกว่าเทศกาลกินเจปีนี้เป็นปีที่ 2 ที่ให้งดนั่งรับประทานที่ร้านตามมาตรการป้องกันโควิด-19 ซึ่งตอนแรกก็คิดว่าจะเงียบเหงาเพราะไม่ให้นั่งทาน แต่พอเปิดขายวันแรกกลับมีประชาชนเข้าคิวรอซื้อคึกคักตั้งแต่ตี 5 ซึ่งเกินที่คาดการไว้ทำให้พ่อค้าแม่ค้าต่างดีใจ แต่ก็ยอมรับว่าปีนี้ราคาพืชผักบางชนิดรวมถึงวัตถุดิบอย่างอื่นและเครื่องปรุงต่างๆ ที่ใช้ในการประกอบอาหารเจปรุงสุกขายนั้นก็มีราคาแพงขึ้นเท่าตัว สาเหตุก็เนื่องจากราคาน้ำมันที่แพงขึ้นประกอบกับแหล่งเพาะปลูกพืชผักหลายจังหวัดเกิดน้ำท่วม ทางพ่อค้าแม่ค้าจึงจำเป็นต้องปรับราคาขายขึ้นด้วยเช่นกัน ก่อนหน้านี้ขายถุงละ 30 บาท ก็ปรับเพิ่มเป็น 40 บาท โดยอาหารใส่ถุงใส่ปิ่นโตราคา 40 บาท อาหารราดข้าว 1 อย่างราคา 40 บาท อาหารราดข้าว 2 อย่างราคา 50 บาท ซึ่งลูกค้าก็เข้าใจในภาวะที่เกิดขึ้นและยังอุดหนุนกันอย่างคึกคักค่ะ
ตัวค่ะ โปรตีนสด โปรตีนแห้งผักขึ้นหมดเลยค่ะ แต่เราก็ยังประคองราคาไว้อยู่ไม่แพงจนเกินไป
ขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์
เยอะอยู่นะพี่ ครึ่งต่อครึ่งน่ะ
สาเหตุที่ขึ้นเนี่ยคิดว่าเป็นเพราะอะไร
น่าจะน้ำมันก็มีผลเนาะค่าขนส่ง ค่าขนส่งราคาสำคัญเลย แกงเปิด
มันส่งผลกระทบยังไงกับแม่ค้าบ้างคะ
โอ้ยแม่ค้าก็รับต้นทุนเพิ่มขึ้น มันได้กำลังน้อยลง <laughs> เพิ่มต้นทุนกำลังน้อยลง
ส่วนราคาที่เราเอามาขายล่ะคะ
เราก็บวกตาม แต่ว่าเพิ่มไม่เยอะค่ะ
ค่ะ
วันแรกก็ดีค่ะคึกคักดีค่ะ ดีมากค่ะ
เป็นกลุ่มไหนคะ
จะเป็นกลุ่มที่กินประจำอยู่แล้ว แล้วก็จะมีขาจร แล้วก็กินตามประเพณีเนาะค่ะ ส่วนใหญ่ว่าคนบุรีรัมย์เขากินเจกันดีมากเลยค่ะ
News24 สุรชัยพิรักษาภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน